สวัสดีนักเรียนม.4 ม.5 ทุกคนนะครับสำหรับคลิปการสอนนี้ก็คือเป็นคลิปการสอนแรกของบทที่ 4 นะครับ ซึ่งบทที่ 4 ก็มีชื่อว่ากัมมันตภาพรังสีและพลังงานนิวเคลียร์นะครับ ซึ่งหัวข้อแรกที่เราจะไปเรียนกันนะครับ ก็คือหัวข้อ กัมมันตภาพรังสีเรามาดูเลยนะครับเขาบอกว่า ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ นักเรียนเปิดชีตมา บทที่ 4 หน้าแรกเลยนะครับ เขาบอกว่าในปัจจุบันนี้เป็นที่ทราบกันว่า อะตอมนะครับอะตอมเคยได้ยินไหมครับ วิชาเคมีคุณครูวัชรีเคยสอนไปแล้วใช่ไหมครับอะตอมประกอบไปด้วย อนุภาคที่สำคัญอยู่กี่ชนิดครับนักเรียน 3 ชนิด นะครับ อนุภาคที่อยู่ในอะตอม 3 ชนิดนี้ก็คือมีอะไรบ้างครับนักเรียน 1. อิเล็กตรอนใช่ไหมครับ 2. โปรตอน 3. นิวตรอนจำไว้นะครับอิเล็กตรอนในสัญลักษณ์ก็คือ E ลบนะครับโปรตอนสัญลักษณ์ก็คือ P บวก นิวตรอนก็คือ N เฉยๆนะครับซึ่งอนุภาคทั้ง 3 ชนิดนี้ เขาจะเรียกว่าอนุภาคมูลฐาน นะครับดังนั้นถ้าเขาถามว่า อนุภาคมูลฐานในอะตอมประกอบไปด้วยอนุภาคใดบ้าง นะครับนักเรียนต้องตอบให้ได้นะครับว่า 1 ก็คือประกอบไปด้วย อิเล็กตรอน 2 โปรตอน 3 นิวตรอนนะครับ ซึ่งอนุภาคทั้ง 3 ตัวนี้นะครับเราจะมาดูเลยนะครับว่ามันมีสมบัติยังไงบ้างนะครับดูเลยนะครับโปรตอนนะครับสัญลักษณ์ของมันก็คือ P ใช่ไหมครับ ประจุก็คือเป็นประจุ บวก 1 มวลเท่ากับ 1.007285 AMU นะครับ AMU ก็คือ Atomic Mass Unit นะครับ ต่อไปอิเล็กตรอนสัญลักษณ์ก็คือ E ประจุมันเป็น-1นะครับดังนั้นให้เราจำเลยนะครับว่าโปรตอนประจุเป็น บวกส่วนอิเล็กตรอนประจุเป็นลบ มวลของอิเล็กตรอนเท่าไหร่นักเรียน 0.000549 ดังนั้นถ้าเราสังเกตมวลนี่นะครับโปรตอนจะมีมวลมากกว่าอิเล็กตรอน ถือว่าเยอะมากนะครับเนี่ยนะครับ ต่อไปอนุภาคตัวสุดท้ายที่อยู่ในอะตอมก็คือนิวตรอนสัญลักษณ์ก็คือ N ประจุเป็น0ดังนั้น นะครับนิวตรอนจะมี สภาพทางไฟฟ้าเป็นกลาง เป็นกลางก็คือไม่มีประจุนะครับ มวลของมัน 1.008665 นะครับดังนั้นถ้าเราสังเกตมวลของนิวตรอนนี้ จะ มีขนาด มากกว่ามวลของโปรตอน นะครับดังนั้นถ้าเราเรียงขนาดของมวลนะครับทั้ง3ตัว ถ้าเราเปรียบเทียบใช่ไหมมวล อนุภาค มูลฐาน3ตัว ตัวที่มีมวลมากที่สุดก็คือนิวตรอน รองลงมาก็คือโปรตอน ส่วนอิเล็กตรอนนี่มวลน้อยที่สุด นะครับจำไว้เลยนะครับ ประจุใช่ไหมโปรตอนเป็นบวกอิเล็กตรอนเป็นลบนิวตรอนเป็นกลางดังนั้นถ้าก็ถามว่า อนุภาคมูลฐานที่อยู่ใน อะตอม อนุภาคใดเป็นกลางปั๊บเราตอบเลยครับนิวตรอน นะครับหมายเหตุเขาบอกว่า1 AMU ถ้าเราจะแปลงไปเป็นกรัมใช่ไหมครับ1 AMU เท่ากับ 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ24ดังนั้นถ้าเราจะเปลี่ยนมวล ในหน่วย AMU ก็คือคูณตัวนี้เข้าไปครับ 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ24 เข้าไป นะครับจากมวล AMU มันก็จะกลายไปเป็น กรัมนะครับ ต่อเลยนะครับเขาบอกว่าสัญลักษณ์ของธาตุที่เขียนโดยแสดงรายละเอียดเกี่ยวกับ จำนวนอนุภาคมูลฐานของอะตอม เราจะเรียกว่าสัญลักษณ์นิวเคลียร์ ซึ่งสัญลักษณ์นิวเคลียร์นะครับเขาจะเขียนยังไงนักเรียนนี่ A X Z A นี่คือตัวเลขที่อยู่บนหัวของธาตุนั้นๆนะครับ X นี่คือ X คือชื่อธาตุ X คือชื่อธาตุส่วน Z ก็คือตัวเลขที่ห้อยอยู่ด้านล่าง ของสัญลักษณ์ของธาตุนะครับ A คืออะไรครับ A คือเลขมวล เลขมวลนี่หายังไงเลขมวลนี่เขาบอกว่า หาจากเลขมวลเท่ากับจำนวนอะไรครับโปรตอน บวกกับจำนวน นิวตรอนดังนั้นถ้าอยากรู้ว่าเลขมวลเท่าไหร่ให้เอาจำนวนโปรตอน บวกด้วยจำนวนนิวตรอน เลขมวลเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าอะไรครับ จำนวนนิวคลีออน ดังนั้น ถ้าเขาถามว่าจำนวนนิวคลีออนเท่าไหร่ นะครับจำนวนนิวคลีออนก็คือให้เราเอาอะไรครับ โปรตอนบวกกับนิวตรอนจำไว้นะครับ จำนวนนิวคลีออนจะเท่ากับ จำนวนโปรตอนบวกด้วย นิวตรอน นะครับ ต่อไป ตัวเลขที่ห้อยอยู่ด้านล่างก็คือแทนด้วยสัญลักษณ์ก็คือ Z ใช่ไหมครับ Z ก็คือเลขอะตอม เลขอะตอมจะเท่ากับจำนวนโปรตอน นะครับ ดังนั้นถ้าเราอยากรู้ว่าจำนวนโปรตอนของธาตุนั้น มีกี่อนุภาคนะครับให้เราดูที่เลขอะตอม เลขอะตอมเท่าไหร่แสดงว่าจำนวนโปรตอนของธาตุนั้นเท่านั้น บางทีถ้าธาตุมันอยู่ใน สภาพเป็นกลางทางไฟฟ้านี่จำนวนโปรตอนนี่จะเท่ากับจำนวนอิเล็กตรอน จำไว้นะครับ ถ้าธาตุนั้นเป็นกลาง จำนวนโปรตอนจะเท่ากับจำนวนอิเล็กตรอน นะครับ ด้านล่างนี่ครูสอนไปแล้วนะครับเลขอะตอมกับเลขมวลครูไม่พูดนะครับ ต่อไป เปิดไปหน้าที่2ครับ ข้อควรทราบเกี่ยวกับสัญลักษณ์นิวเคลียร์นะครับ ข้อ 1เขาบอกว่าเลขอะตอม เลขอะตอมก็คือตัวเลขที่ห้อยอยู่ด้านล่างใช่ไหมครับ เลขอะตอมจะเท่ากับจำนวนอะไรครับโปรตอน และก็เท่ากับลำดับของธาตุในตารางธาตุ ดังนั้นเขาบอกว่าถ้าเรารู้จำนวนโปรตอน เราจะรู้ว่าธาตุนั้นเป็นธาตุลำดับที่เท่าไหร่ในตารางธาตุ และเป็นธาตุอะไรตัวอย่างเช่นเขาบอกเขายกตัวอย่างเข้ามานะครับ x ห้อย6 6คือตัวเลขที่ห้อยอยู่ด้านล่างตัวเลขที่ห้อยอยู่ด้านล่างก็คืออะไรครับเลขอะตอม ดังนั้นธาตุ x นี่มีเลขอะตอมเท่ากับ6แสดงว่าธาตุ x เป็นธาตุลำดับที่6เป็นธาตุลำดับที่6ในตารางธาตุ นะครับซึ่งก็คือธาตุอะไรครับเขาบอกว่าซึ่งก็คือธาตุคาร์บอน เราจะดูยังไงครับลำดับที่6ในตารางธาตุเราก็นับเลยครับบนสุดก็คือไฮโดรเจน1นับในแนวนอนนะครับจากซ้ายไปขวา1 2 3 4 5 6ปั๊บไปตกที่คาร์บอน ถ้าครูยกตัวอย่างเป็น Y9 ล่ะครับ Y9 Y9 นี่คือธาตุอะไร แล้วก็เช็คนะครับ Y มีเลขอะตอมเท่าไหร่ครับ9ถ้ามีเลขอะตอม9แสดงว่าโปรตอนก็มี9อนุภาค เป็นธาตุลำดับที่9ในตารางธาตุ Y เป็นธาตุอะไรนะครับเราก็นับเลยครับจากซ้ายไปขวาในแนวนอนนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9ปั๊บ ไปตกที่อะไรครับ F F ก็คือฟลูออรีนนะครับ โอเคไหมครับ ต่อไป เขาบอกว่า อะตอมของธาตุชนิดเดียวกัน จะต้องมีอะไรเท่ากันนักเรียน จะมีจำนวนโปรตอนเท่ากันเสมอ จำไว้นะครับถ้าเป็นธาตุชนิดเดียวกัน ก็คือเป็นธาตุเดียวกันนะนักเรียนถ้ามันเป็นธาตุเดียวกันแสดงว่ามันต้องมีโปรตอนเท่ากัน จำไว้นะครับ ต่อไปเขาบอกว่าถ้าจำนวนโปรตอน ของอะตอมเปลี่ยนไปถ้าโปรตอนเปลี่ยนไป และสมบัติของอะตอมก็จะเปลี่ยนไปด้วยจำไว้นะครับถ้าโปรตอนเปลี่ยน สมบัติของอะตอมก็จะเปลี่ยนไปด้วยเช่น จากเดิมคาร์บอน มีโปรตอนเท่ากับ6ตัว เกิดวันใดวันหนึ่ง โปรตอน ของคาร์บอนเหลือ4เป็นไงครับโปรตอนเปลี่ยนไหมครับโปรตอนเปลี่ยนใช่ไหมครับลดลงแสดงว่าสมบัติของคาร์บอนก็จะเปลี่ยนไปด้วย นะครับ ข้อ 2จากสัญลักษณ์นิวเคลียร์ของอะตอม นะครับ อะตอมที่เป็นกลางทางไฟฟ้าอะตอมที่เป็นกลางนักเรียนสังเกตยังไงครับ ไม่มี ประจุบวกลบ อยู่บน หัว ของ ธาตุนั้น ไม่มีประจุบวกลบอยู่บนหัวของธาตุนั้นเช่น ฮีเลียม42เห็นไหมครับมันเป็นกลางเพราะว่ามันไม่มีบวกมีลบอยู่บนหัวมัน ถ้าวันใดวันหนึ่งมันมีบวก2อยู่บนหัวมันแบบนี้มันเป็นกลางไหมครับนักเรียน มันไม่เป็นกลางแล้วมันมีประจุบวกนะครับ เขาบอกว่า ฮีเลียม42ครูถามว่าฮีเลียม มีเลขมวลเท่าไหร่เลขมวลดูตรงไหนนะครับจำได้ไหมเมื่อกี้นะเลขมวล A X Z ใช่ไหม อันนี้คือธาตุ ธาตุเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยถ้าเป็นฮีเลียมก็เป็น He ถ้าเป็นไฮโดรเจนก็เป็น H คาร์บอนก็เป็น C ออกซิเจนก็เป็น O มันเปลี่ยนไปเรื่อยนะครับมันไม่เป็น X เสมอนะ A คือตัวเลขที่อยู่บนหัวมันก็คืออะไรครับเลขอะไรนะ เลขมวล เลขมวลเนี่ยจะเท่ากับอะไรนะจำได้ไหมเมื่อกี้ เท่ากับ โปรตอนบวกกับอะไรครับนิวตรอน ส่วน Z คือตัวเลขที่ห้อยอยู่ด้านล่าง เขาเรียกว่าเลขอะไรครับ เลขอะตอมจะเท่ากับอะไรครับ เท่ากับโปรตอนเท่ากับอิเล็กตรอน นะครับ อันนี้จดไว้นะจดไว้ นะครับ He 42ถ้าครูถามว่าฮีเลียมมีเลขอะตอมเท่าไหร่ เลขอะตอมให้ดูตัวเลขที่อยู่บนหัวมันครับ ตัวเลขที่อยู่บนหัวมันเท่าไหร่เดี๋ยวขออภัย He 42ถ้าครูถามว่า He มีเลขมวลเท่าไหร่ เลขมวลก็ให้ดูตัวเลขที่อยู่บนหัวมันเท่าไหร่นักเรียน4แสดงว่าฮีเลียมมีเลขมวลเท่ากับ4โอเคไหม ถ้าครูถามอีกว่าฮีเลียมมีเลขอะตอมเท่าไหร่ เลขอะตอมเนี่ยให้ดูตัวเลขที่ห้อยอยู่ด้านล่างมันเท่าไหร่นักเรียน2คราวนี้เขาถามอีกว่า ถ้าจากสัญลักษณ์ He 42นี่จำนวนโปรตอนของฮีเลียมเท่าไหร่ โปรตอนนี่ โปรตอนเท่ากับอะไรครับ โปรตอนเท่ากับอะไรครับเท่ากับเลขอะตอมใช่ไหม เลขอะตอมของฮีเลียมเท่ากับเท่าไหร่นักเรียน2แสดงว่าโปรตอนของฮีเลียมก็เท่าไหร่นักเรียน2โอเคไหม ต่อไป ข้ามไปที่จำนวนอิเล็กตรอนก่อนจำนวนอิเล็กตรอนมันเป็นกลางใช่ไหม จำนวนอิเล็กตรอน ต้องเท่ากับจำนวนโปรตอนโปรตอนมี2ตัว ดังนั้น อิเล็กตรอนก็ต้องมี2ตัว นิวตรอน นิวตรอนหายังไง นิวตรอนนี่ตีช่องสี่เหลี่ยมไว้เลยนักเรียน นิวตรอนเขาบอกว่าให้เอา A ลบ Z ก็คือเอาตัวเลขที่อยู่บนหัวมัน ลบตัวเลขที่อยู่ด้านล่างมัน จะได้จำนวนโปรตอนออกมา จะได้จำนวนนิวตรอนออกมา ลองลบดูนักเรียน ตัวเลขที่อยู่บนหัวมันก็คือ4ใช่ไหม ลบตัวเลขข้างล่างก็คืออะไรนักเรียน2เหลือ2แสดงว่านิวตรอนของฮีเลียมเท่ากับ2ครูยกตัวอย่างครูยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างธาตุ ถ้าสมมุตินะธาตุ M M15 6 M15 6ครูถามว่า เลขมวล เท่าไหร่ จนคือจำนวนนะ จำนวนโปรตอนเท่าไหร่ จำนวนอิเล็กตรอนเท่าไหร่ จำนวนนิวตรอนเท่าไหร่ แล้วก็สุดท้าย อีกคำหนึ่งจำนวน นิวคลีออนเท่าไหร่M15 6เอาเลขมวลก่อนนักเรียน เลขมวลคือตรงไหนนักเรียนเลขมวลคือนี่ คือตัวเลขที่อยู่บนหัวมันนี่นักเรียน หัวธาตุมันเนี่ยเท่าไหร่นักเรียน ตัวเลขที่อยู่บนหัว M คือเท่าไหร่15แสดงว่าเลขมวลคือ15เห็นไหมครับยากไหม ไม่ยากนะครับ จำนวนโปรตอน จำนวนโปรตอนนี่จำนวนโปรตอนโปรตอนคือ P จำนวนโปรตอนคือ P จำนวนโปรตอนจะเท่ากับอะไรนักเรียนเท่ากับเลขอะตอม เลขอะตอมอยู่ตรงไหนก็คือตัวเลขที่ห้อยอยู่ด้านล่างมัน ห้อยอยู่ด้านล่าง M เท่าไหร่นักเรียน6ก็ตอบเลยครับ6ต่อไปจำนวนอิเล็กตรอน เช็คดีว่าธาตุ M เป็นกลางไหมมีบวกมีลบอยู่บนหัวมันไหมนักเรียน ไม่มีบวกมีลบอยู่บนหัวมันแสดงว่าธาตุ M นี่ต้องเป็นกลาง ถ้าเป็นกลางแสดงว่าจำนวนอิเล็กตรอนต้องเท่ากับจำนวนโปรตอน โปรตอน6อิเล็กตรอนก็ต้อง6นะครับ ต่อไป จำนวนนิวตรอน นิวตรอนหายังไงจำนวนนิวตรอน จำนวนนิวตรอนครูบอกไปแล้วเมื่อกี้ ให้เอาตัวเลขอะไรครับ เอาตัวเลขข้างบนลบกับตัวเลขข้างล่างใช่ไหมครับ15ลบ6เหลืออะไร เหลือ9สุดท้ายจำนวนนิวคลีออน จำได้ไหมจำนวนนิวคลีออน จำนวนนิวคลีออนเราเรียนมาแล้วนะครับหน้าแรกหน้าแรก นี่จำนวนนิวคลีออน จำนวนนิวคลีออนจะเท่ากับอะไรนักเรียนเท่ากับเลขมวลใช่ไหมครับ เลขมวลเท่าไหร่นักเรียน เลขมวล15นิวคลีออนก็ต้อง15อันนี้ ตัวอย่างที่1จดนะครับจดนะ ต่อไป ตัวอย่างที่2เอาธาตุอะไรดี แคลเซียม20 20 20เท่าไหร่20 10 20 14 12 12แคลเซียม20 12ถามว่า เลขมวล เท่าไหร่ โปรตอนเท่าไหร่อิเล็กตรอนเท่าไหร่ นิวตรอนเท่าไหร่นะครับ นิวคลีออน เท่าไหร่ ทำได้ไหมครับนักเรียนทำได้ไหม ลองฝึกคิดดูนักเรียนฝึกคิดดู เลขมวล ให้ดูตรงไหนนักเรียน บอกไปแล้วเมื่อกี้ เลขมวลให้ดูตัวเลขที่อยู่บนหัวมัน ตัวเลขที่อยู่บนหัวแคลเซียมเท่าไหร่นักเรียนนี่เท่าไหร่ครับ20แสดงว่าเลขมวลก็คือ20โปรตอนดูจากไหน โปรตอนให้ดูจาก เลขอะตอมใช่ไหมเลขอะตอมก็คือตัวเลขที่อยู่ข้างล่างเท่าไหร่นักเรียน12อิเล็กตรอนล่ะ มันเป็นกลางไหมแคลเซียมมันมีบวกมีลบอยู่บนหัวมันไหมมันไม่มีแสดงว่าแคลเซียมนี่เป็นกลางถ้าเป็นกลางนี่แสดงว่าจำนวนอิเล็กตรอนกับจำนวนโปรตอนต้องเป็นไงกันเท่ากัน ก็คือ12สุดท้ายนิวตรอนหายังไงนิวตรอน เอาตัวเลขข้างบนลบตัวเลขข้างล่างใช่ไหม เหลือ8สุดท้ายนิวคลีออน นิวคลีออนจะเท่ากับอะไรนักเรียนเท่ากับเลขมวล เลขมวล20นะครับ แสดงว่านิวคลีออนก็คือ20หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับถ้ามันไม่บอกเลขมวลมานักเรียนจำเลยนะ นิวคลีออนนี่จะหาจาก โปรตอนบวกด้วย นิวตรอน ถ้าเราเอาจำนวนโปรตอนบวกด้วยจำนวนนิวตรอนจะเท่ากับนิวคลีออน หรือเท่ากับเลขมวล จำไว้นะครับจดนะครับ2ตัวอย่างนะครับ โอเคแคปไว้แล้วก็จดนะครับ จากตัวอย่าง2ตัวอย่างนักเรียนสามารถทำข้อ1ข้อ2ได้นะครับฝึกทำด้วยนะครับ ข้อ3แล้วก็ข้อ4ข้อ5ต่อไป มาดูหน้า4นักเรียนคำว่าไอโซโทป ในชีตเรา มีแค่คำว่าไอโซโทปนักเรียน แต่จริงๆมันจะมีอยู่3คำนักเรียน มีคำว่าไอโซโทป ตอนนี้อยู่หน้า 4 นะครับ หน้า 4 นักเรียนจดใส่ฝั่งซ้ายของหน้า 4 นะครับ มีคำว่าไอโซโทป มีคำว่า ไอโซโทน มีคำว่า ไอโซบาร์นะครับ สามคำนี้ต่างยังไงนักเรียนต่างกันยังไงครับ มันมีเทคนิคการจำนักเรียน ไอโซโทปนักเรียน ดูตัวสุดท้าย ดูพยัญชนะตัวสุดท้ายก็คือตัวอะไรนักเรียน ปอปา ปอปานี่คือโปรตอนเท่ากัน ธาตุเดียวกัน มีจำนวนโปรตอนเท่ากัน ถ้ามันเป็นไอโซโทปกัน มันต้องเป็นธาตุเดียวกัน แล้วก็มีอะไรเท่ากันนักเรียน มีจำนวนโปรตอนเท่ากัน จดนะครับ ต่อไปไอโซโทน นอหนูนักเรียน ตัวสุดท้ายคือนอหนู นอหนูคืออะไรนักเรียน นิวตรอน ธาตุต่างกัน มีจำนวนนิวตรอนเท่ากัน ถ้าเป็นไอโซโทนกัน มันจะเป็นธาตุต่างกัน ธาตุต่างกันก็คือเป็นธาตุคนละชนิดนักเรียน และก็ต้องมีอะไรเท่ากัน มีจำนวนนิวตรอนเท่ากันไอโซโทนใช่ไหมตัวสุดท้ายคือนอหนูใช่ไหมครับ นอหนูก็คือนิวตรอน ไอโซโทปตัวสุดท้ายคือปอปา ปอปาก็คือโปรตอน สุดท้ายไอโซบาร์อย่าไปดูรอเรือนะ อย่าไปดูรอเรือนะครับ ให้ดูคำว่าบาร์ คำว่าบาร์นี่นะครับ แปลว่ามวล ธาตุต่างกัน มีเลขมวลเท่ากัน โจทย์ครับ ไอโซโทปเป็นธาตุเดียวกัน มีจำนวนโปรตอนเท่ากัน ไอโซโทนเป็นธาตุต่างชนิดกัน มีจำนวนนิวตรอนเท่ากัน ไอโซบาร์เป็นธาตุต่างกัน ก็คือเป็นธาตุคนละชนิดนะครับ มีเลขมวลเท่ากันนะครับ 3I นี้ ตัวที่เป็นธาตุเดียวกัน ก็คือมีเฉพาะไอโซโทป ที่เหลือไอโซโทนกับไอโซบาร์เป็นธาตุคนละชนิด คราวนี้ถ้าเป็นไอโซโทปให้ไปเช็คที่จำนวนโปรตอน ถ้าโปรตอนเท่ากันแสดงว่าเป็นไอโซโทปกัน ไอโซโทนให้ไปเช็คที่นิวตรอน ถ้านิวตรอนเท่ากันแสดงว่าเป็นไอโซโทนกัน สุดท้ายไอโซบาร์ให้ไปเช็คที่เลขมวล ถ้าเลขมวลเท่ากันแสดงว่าเป็นไอโซบาร์กันนะครับจำไว้นะครับ ตัวอย่างธาตุ x กับธาตุ y X 12 6 กับ Y 13 6 ครูถามว่าธาตุ X กับธาตุ Y อันนี้ตัวอย่างที่ 3 นะครับ ครูถามว่าธาตุ X กับธาตุ Y นี่เป็น ไออะไรกัน เป็นไออะไรกันใน 3 ไอ นี่ เช็คเลยครับ เป็นไอโซโทปกันไหม ถ้าไอโซโทปต้องไปเช็คที่อะไรนักเรียน เช็คที่อะไรครับ เช็คที่โปรตอน ถ้าโปรตอนมันเท่ากันแสดงว่ามันเป็นไอโซโทปกัน โปรตอนเช็คตรงไหนนักเรียนก็คือเช็คที่เลขอะตอม เลขอะตอมของธาตุ X 6 แสดงว่าโปรตอนของธาตุ X นี่คือ 6 ตัว อ้าวธาตุ Y ธาตุ Y ธาตุ Y มีโปรตอนเท่าไหร่นักเรียน โปรตอน 6 X กับ Y มีโปรตอนเท่ากันไหมนักเรียน X กับ Y มีโปรตอนเท่ากันไหม เท่ากันก็คือ 6 ตัว ถ้ามันมีโปรตอนเท่ากันแสดงว่ามันต้องเป็นไออะไรกันครับ ไอโซโทปกัน ครูถามต่อว่า X กับ Y เป็นธาตุเดียวกันไหม ถ้าเป็นไอโซโทปกันต้องเป็นธาตุอะไรกันนักเรียน ธาตุเดียวกัน โอเคไหมครับ โอเคไหม ต่อไปตัวอย่างที่ 4 M 13 5 กับ N 15 7 M 13 5 กับ N 15 7 สองตัวนี้เป็นไออะไรกัน เช็คทีละไอครับ เป็นไอโซโทปกันไหม ถ้าเป็นไอโซโทปต้องไปเช็คที่โปรตอน ถ้าโปรตอนมันเท่ากันแสดงว่ามันเป็นไอโซโทปกัน อ้าวโปรตอนของ M เท่าไหร่ โปรตอนเช็คจากตัวเลขที่ห้อยอยู่ด้านล่างใช่ไหมครับ เท่าไหร่ครับ 5 โปรตอนของ N เท่าไหร่ครับ 7 โปรตอนเท่ากันไหมนี่ โปรตอนไม่เท่ากันแสดงว่าไม่เป็นไอโซโทปกัน ต่อไปก็ไปเช็คไอโซโทน ไอโซโทนต้องไปเช็คอะไรนักเรียน ไปเช็คนิวตรอน ถ้านิวตรอนมันเท่ากันแสดงว่ามันเป็นไอโซโทนกัน นิวตรอน เช็คนิวตรอน นิวตรอนนี่หายังไงนะนิวตรอน ใครจำได้บ้าง เมื่อกี้พูดไปแล้วนะ นิวตรอนหาจากเอาตัวเลขข้างบนลบตัวเลขข้างล่างใช่ไหมครับ 13 ลบ 5 เหลืออะไรนักเรียน เหลือ 8 นิวตรอนของ N ล่ะครับ 15 ลบ 7 เหลืออะไรนักเรียน เหลือ 8 นิวตรอนเท่ากันแสดงว่าต้องเป็นไออะไรกันนักเรียน ไออะไรกันครับ ไอโซโทนกัน ถ้าเป็นไอโซโทนกันครูถามต่อว่า M กับ N เป็นธาตุเดียวกันไหม ถ้าเป็นไอโซโทนกันต้องเป็นธาตุอะไรนักเรียน ต่างชนิดกัน ตอบเลยครับ ธาตุต่างชนิดกัน สุดท้ายตัวอย่างสุดท้าย EX5 ธาตุ A A 15 6 กับ B 15 6 โอ้ย15 8 15 8 A กับ B เป็นไออะไรกันนักเรียน เป็นไอโซโทปไหม ถ้าเป็นไอโซโทปต้องเช็คที่โปรตอนใช่ไหมโปรตอนของ A เท่าไหร่นักเรียน 6 โปรตอนของ B เท่าไหร่ครับ 8 โปรตอนไม่เท่ากันแสดงว่าไม่ใช่ไอโซโทปกัน ต่อไป นิวตรอนเป็นไอโซโทนกันไหม ถ้าเป็นไอโซโทนต้องเช็คที่นิวตรอน นิวตรอนก็คือเอาตัวเลขข้างบนลบตัวเลขข้างล่างนักเรียน 15 ลบ 6 เหลืออะไรครับนี่ เหลือ 9 ตัวนี้แหละครับ 15 ลบ 8 เหลือ 7 นิวตรอนไม่เท่ากันแสดงว่าไม่ได้เป็นไอโซโทนกัน สุดท้ายไอโซบาร์ ไอโซบาร์ต้องเช็คที่ไหนครับ ถ้าเลขมวลมันเท่ากันใช่ไหมครับ แสดงว่ามันเป็นไอโซบาร์กัน และก็เป็นธาตุต่างชนิดกัน เลขมวลมันเท่ากันไหมเนี่ย นี่เลขมวลคือตัวเลขที่อยู่ด้านบนใช่ไหมครับ เลขมวลมันเท่ากันแสดงว่ามันเป็นไออะไรครับ ไอโซบาร์ เป็นธาตุชนิดเดียวกันไหมเป็นธาตุต่างชนิดกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นไอโซบาร์กันนะครับ จดไว้นะครับ 3 ตัวอย่างนี้จดไว้นะอันนี้ตัวอย่างที่ 3 ตัวอย่างที่ 4 จดไว้ครับแคปไว้ก่อนครับ แคปไว้ก่อนแล้วก็จด แล้วก็ตัวอย่างที่ 5 นะครับ ไอโซโทป ไอโซโทน แล้วก็ไอโซบาร์นะครับคราวนี้ศึกษา 3I นี้จากคลิปครูแล้วนะครับ เราก็สามารถทำข้อ 6 ข้อ 7 ข้อ 8 ได้นะครับ ดังนั้นในคลิปนี้ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดบทที่ 4 ข้อ 1 ถึงข้อ 8 นะครับสำหรับคลิปแรกของบทที่ 4 นะครับ ก็จบลงไปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนออนไลน์นะครับ สวัสดีครับ